พี่เมย์ถามถึงเขาเรื่องหน่อยวันเกิดที่ผ่านมาเห็นว่า happy มาก
วันเกิด happy ไหมหรอ ก็โอเค จริงๆเราไม่เฉยๆไปแล้วกับวันเกิดเพราะว่าเด็กๆเราจัดงานวันเกิดบ่อย จัดเกือบทุกปีมีธีมมีอะไรแบบเหนื่อยอะเวลาเป็นเจ้าของวันเกิดมันเหนื่อยมากนะ บางทีง่วงนอนแล้วกลับไม่ได้เพราะเพื่อนกำลังสนุกอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ก็เลยแบบ
เรียบง่าย
ขี้เกียจขี้เกียจก็เลยบอกว่าไม่จัดนะขอไม่จัดขอไม่จัดจะขอไปทำบุญอย่างเดียว แล้วถ้าใครอยากจะแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนไปละกัน ก็เลยกลายเป็นแบบลืมคิดไงว่าเรามีเพื่อนหลายกลุ่ม มีทั้งเพื่อนนอกวงการเพื่อนอะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
ตอนนี้ตะเวนกินข้าวมาประมาณ7งานได้แล้วค่ะ
อันนี้เหนื่อย
เหนื่อยกว่าอีกเมื่อวานนี้ไปกินข้าวกับพวกพี่อ้ำพี่อ้ำ
เหนื่อยกว่าเดิม
เออ
ก็บอกฉันบอกเธอแล้วว่าจัดจัดไปซะให้จบจบ เออก็ตอนวันนั้นมันจัดแล้วมันเหนื่อยอ่ะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเชิญใครแล้วลืมแล้วอะไรจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็แบบบางทีไปเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้เพิ่มก็มีเพื่อนเพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกข้อความที่แบบอวยพรนะคะ ไม่ได้อ่านหมด แต่บางทีไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะตอบยังไงหมดพอตอบคนนึงเราก็ต้องตอบหมดเลย
มันเยอะ
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจก็เลยขอขอบคุณตรงนี้เลยขอบคุณรวมๆขอบคุณมาก
เออใช่
อย่างเจเองมีแบบมือพิเศษไหมเห็นว่าไปแจมแจมกับหลายกลุ่มอยู่
ค่ะ เขาไม่ได้อยู่ในวันเกิด เพราะว่าเขาเก็บตัว เพราะอีกวันหนึ่งเขามีแข่ง เขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบ รู้สึกผิดแล้วเขาก็พยายามจะเซอร์ไพรส์เขาก็เอาแฟนคลับเราอ่ะ แบบเตรียมกับพี่สะใภ้แล้วก็ให้แฟนคลับ เตรียมกับผู้จัดการเราให้ไปหลบอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แล้ววันนั้นเราก็กลับบ้านค่อนข้างดึกด้วย กลับมาเที่ยงคืนแล้วเราก็รู้สึกว่าปกติเวลาเราเข้าบ้านผู้จัดการเราจะมาส่งถึงห้องนอนเลย แล้ววันนั้นเราก็รู้สึกว่ามันดึกแล้วเราก็ว่ากลับไปเถอะเขาก็ไม่ยอมแล้วเขาทำเสียงแข็งใส่เราว่า ไม่ได้ฉันต้องไปส่ง แล้วก็เปิดเข้าไปก็มีแบบทุกคนอยู่ในบ้านประมาณ10กว่าคน16 17คนนะคะ
เหมือนเขาเป็นคนแบบจัดงานให้เราที่บ้านของเราด้วยใช่ไหมครับเป็นตัวแบบ
ตัวแทน
ตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
โอ้จะเรียกว่าตัวแทนเลยอ่ะเรียกว่าใช้คอรมอแฟนคลับเมย์มากกว่า แล้วก็โอเคค่ะก็มีเค้กให้เอาผู้จัดการเขามาแบบมาแทนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะเขาก็ยังน้อยเขาก็ไม่ได้ลืม
แล้ว
ความพิเศษล่ะคะ
ของขวัญพิเศษเหรอก็ไม่มีอะไรพิเศษนะก็ พิเศษไหมหรอ พิเศษตรงที่เราก็เซอร์ไพรส์กันแบบคนข้างนอกรู้ได้มั้งอืม
อืม อืมแต่เราก็เหมือนว่าเค้กนี้แบบตั้งใจสั่งมาให้เพื่อพี่เมย์โดยเฉพาะเลยสำหรับวันนั้นเออ
อ๋อ ก็เค้กก็น่ารักดีอะค่ะมีลูกบอลด้วยเหมือนเอารูปเมย์ไปทำอะแต่หน้าไม่ค่อยเหมือนเมย์เท่าไหร่
อืม
เสียดายไหมคะเขาไม่ได้อยู่ในวันเกิดเรา
อืม
ไม่อะค่ะเมย์รู้สึกเมย์เฉยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจที่แบบ เราทุกคนรักเราแล้วทุกคนก็แบบชอบชวนเราไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเขาก็เลยว่างเขาก็เลยมาด้วย
เหมือนปีนี้แบบเราไม่ได้อ้อนของขวัญอะไรพิเศษหรือเปล่าพี่เจก็เลยแบบจัดเซอร์ไพรส์ให้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
โห เมย์ว่าอันนี้ก็โอเคมากสำหรับเขาแล้วมั้งเขาไม่เคยมีแฟนด้วยเนาะเออตัวเมย์เองเมย์เฉยๆอ่ะเมย์มีทุกอย่างครบแล้วเมย์ก็แบบ แค่อยากให้แบบเพื่อนที่รักโทรมาอวยพรแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ก็โอเคแค่เขาแบบ เขาพยายามถึงแม้เขาไม่อยู่เมย์ก็ดีใจแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ตั้งนานแล้วอะค่ะค่ะเขาก็ให้วันวาเลนไทน์ตอนนู้นนะคะที่เป็นข่าวไปแล้ว
ใส่ติดตัว
โอ้ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มี
อืมพี่เมย์ครับแล้วตอนที่แบบว่าเหมือนว่าเราไปทำบุญเลี้ยงอาหารเนี่ยได้ชวนพี่เจไปทำครับหรือว่าไง
เขาไม่ว่างอะค่ะ
อ๋อแต่ว่าชวนแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ได้ชวนเพราะรู้ว่าเขาไม่ว่าง
อืม แบบนี้จะต้องแบบมีเพื่อนๆกลุ่มไหนที่เรายังไม่ได้นัดกันอีกไหมครับ
มีเดี๋ยวมีเพื่อนกลุ่มบพส เลี้ยงข้าววันจันทร์ คืนนี้ก็มีกินข้าวอีกกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป่าเค้กวนไปเรื่อย
อืม
ๆเออเนาะ
กลับมาจัดอีกแล้ว
คือเราแบบเราแบบช่วงที่เราเกิดมันติดกับเพื่อนคนอื่นๆด้วยอ่ะแค่แต่งงานไปเอ้ยแต่งตัวไปงานแหวนแหวนก็เหนื่อยแล้วนะ แล้วจะมางานตัวเองหูเจอติมทวีภพเข้าไปก็คิดไม่ออกแล้วจะติมอะไรอีกวะมันไม่ไหวแล้วเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สนุกดีอะค่ะก็เพื่อนทุกคนเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็โอเคก็ happy
ครับสำหรับปีนี้มันพิเศษไปมากกว่าเดิมสำหรับเราไหมหรือว่าเรามีพี่เจอยู่
เออก็ พิเศษกว่าปีอื่นๆตรงปีนี้มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
แล้วอย่างเมื่อวานพี่อ้ำแบบพี่อ้ำพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมีคงมีแซวไหมว่า
มีมี
คู่เรา
เมย์ก็รอพี่อ้ำที่จะใช้แฮชแท็กเมย์อยู่นะคะ
จริงเหรอ
เขาก็ไม่ยังไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนเขาไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังก็อยากให้เขามีแฟนแล้วรักแฟนมากเหมือนกันค่ะ
แล้วพี่เจเขินไหมอะพี่
เขินค่ะเขินเขาก็เขินอยู่กับผู้จัดการเขาสองคนอะไรเงี้ยคือเขาเจอหน้ากันเขาก็พูดเหมือนแบบว่าเขาไม่เคยเจอพี่อ้ำมาเลยแล้วพี่อ้ำก็บอกเนี่ยอยากเจอมาเนี่ยก็ตั้งปีนึงแล้วนะที่แบบที่ตอนนู้นที่แบบที่เปิดตัวคบกันอะไรเงี้ยจะปีนึงแล้วเพิ่งได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยจัดถ่ายรูปให้เขาเลยสามคนพี่เมย์พี่อ้ำพี่ตอง
ใช่เห็นเขินๆก็เลยไปยืนเดี๋ยวถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อันนี้ถือว่าเปิดตัวคบกับเพื่อนครบทุกกลุ่มแล้วไหมคะหรือว่ายังมีใครยังไม่ได้เจออีก
เออมีใครยังไม่ได้เจออีกนะ น่าจะครบแล้วนะคะวุ้นก็เจอแล้วเจอแล้วหมดแล้วค่ะ
แต่ผ่านใช่ไหมครับผ่านพี่อ้ำเลย
ทุกคนก็ชอบเขาเขาตลกแล้วกวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อพี่เมย์ถามเรื่องคดีนิดนึงที่ ตอนนั้นอัปเดตหน่อยหนึ่ง้
วันนี ล่าสุดนะมีพรบอันใหม่ออกมาแล้วใช่ไหม
อ่า
คอมพิวเตอร์ก็อยากให้แบบระวังกันนะเพราะว่าแบบตอนนี้โพสอะไรต้องระวังนะเพราะมันโทษมันหนักเราก็ฟ้องได้ด้วยส่วนคดีอันนั้นที่มีคนหมิ่นเราก็รู้ตัวแล้วแล้วเขาก็น่าจะส่งหมายเรียกไปแล้วค่ะรวมถึงไอจีปลอมที่ทำมาว่าเรา
อืม อ่า
เป็นเวลาปีหนึ่ง
อ่า
มันเซอร์ไพรส์มาก
ว่าเป็น
มันเป็นคนที่เป็นแอดมินเพจที่ออกตัวว่าเป็นเพจที่ support เจชนาทิพย์
อ๋อ
เขาใช้ IG ชื่อว่าทีมชนาทิพย์
อืม
มีคนตามประมาณ170,000ก็คือ170,000นั้นคือโดนหลอกหมดเลย
อืม
เขาไม่ได้ support อะไรเราคือเขาทำเหมือนแบบชอบลงรูปเราคู่กันเหมือนกับว่าเชียร์เรา
อืม
แต่ลับหลังคือเขาก็สร้าง IG ปลอมมาด่าเราแล้วก็ direct cap อันเนี้ย
อืม
cap ที่เขาปลอมเนี่ย direct มาหาเราแล้วก็ทำเป็นห่วงเป็นใยเราแล้วก็บอกให้เราบล็อกคนนู้นบล็อกคนนี้
เออ
แต่จริงๆคือเขาทำเองหมดเลยอ่ะ
อันนี้คือเราไปจับได้
พอได้รู้แบบ
ก็จับได้แล้วแต่ว่ายังไม่มามอบตัวก็รอดูว่าเขาจะมามอบตัวเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่มาตามหมายเรียกเขาก็จะโดนหมายจับ
อืม อืม
ซึ่งก็ คุณพ่อก็เล่าให้พ่อฟังพ่อบอกไม่ให้ยอมความ
เออแล้วตกใจไหมที่แบบว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนที่แบบสนับสนุนพี่เจแล้วแบบ
เออ เอากลายเป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ช็อกค่ะช็อกแล้วก็ช็อกมากตรงที่เป็นผู้ชาย
เออ
อ้าวผู้ชายด้วยเหรอ
เป็นผู้ชายเกิดวันเดียวกับเจชนาทิพย์
อืม
อาจจะเกินคำว่าชอบอาจจะคลั่งแล้วก็ ห่วงมั้งเมย์ก็ไม่รู้แต่เมย์งงตรงที่ว่าเขาทำได้ยังไงในการลงรูปเมย์แล้วก็เขียนเชียร์เมย์
เออ อืม
ในการ direct หาเมย์ตีสนิทเมย์ จำได้ไหมไม่เคยทำปฏิทินเมย์เจ
อืม
เมย์ก็จะส่งคือเราตอนเราเปิดตัวเราค่อนข้างโดนกระแสที่มันแรงแล้วเราอยากได้กำลังใจอ่ะบอกตรงเราพยายามเอาชนะใจแฟนคลับทุกคนของเขา แล้วอันเนี้ยไอจีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าทำไมเขาชอบให้กำลังใจเราเราก็เกิดไปรักเขาว่า โหนี่แหละนี่น่าจะเป็นแฟนคลับเจคนแรกๆที่ยอมรับเรา เราก็เลยคุยกับเขาเหมือนแบบเราสนิทกันนะก็บอกตรงว่าเราก็ hurt ว่า สุดท้ายอ้าวกลายเป็นคนเดียวกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เสียความรู้สึกมาก
ช็อกค่ะช็อกที่หนึ่งเป็นผู้ชาย
เออ
ช็อกที่สองตรงเอ้าคนใกล้ตัว มาหลอกถามเรานู่นนี่นั่นบางทีส่งโปรแกรมฟุตบอลมาให้เราว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปแข่งตรงนี้เป็นคนบอกเราบางทีเรายังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์เขามีมาติดต่อส่วนตัวเพื่อขอโทษหรือเคลียร์กับ
ไม่ เหรอ
ไม่ก็อยากจะบอกทุกคนที่ตาม
พี่ไหม
IG ที่ชื่อว่าทีมชนาทิพย์ ช่วยกัน report
อืม
ค่ะแล้วก็อันนี้น่ากลัวค่ะ
ยังไม่ปิดตัวใช่ไหมครับเพจนี้
เขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเพราะเขาน่าจะได้หมายเรียกแล้วแต่เขายังไม่ได้ปิด IG แต่เขาไม่เคลื่อนไหวแล้ว
ไม่เขา
เห็นแล้วค่ะเห็นที่สอนอเพราะตำรวจเปิดให้ดูทะเบียนราษฎร์แล้วก็เห็นหน้าเห็น ที่อยู่เห็นอะไรรู้หมดแล้ว
แต่ยังไม่เจอส่วนตัวยังไม่เจอตัวตน
เมย์ที่ คือ
ไม่เจอดีกว่ากลัวจัง
ไม่เรามันต้องมีนัดคุย
วันที่เขาจะต้องไปตามหมายเรียกอะไรเงี้ยเราจะไปเจอหน้าเขา
เราต้อง
ก็คือเขาได้หมายเรียกแล้วนะคิดว่าเพราะตำรวจส่งไปนานแล้วเขาจะส่งหมายเรียกครั้งที่1ใน15วันครั้งที่2ใน15วันถ้ายังหลบหนีเราไม่มามอบตัวก็จะเป็นหมายจับ
ไหม ครั้งสุดท้าย
อันนี้ต้องตามที่ผู้จัดการแล้วเมย์ให้สิทธิ์ที่ผู้จัดการนะเมย์ไม่ยุ่ง
เป็นคน จัดการหมดเลย
เมย์ที่
อย่างนี้เมย์ระแวงกับเพจอื่นๆนะคะที่เหมือนจะเป็นแฟนคลับเราแล้วก็
เมื่อก่อนเราแฟนคลับเมย์อ่ะเขาจะเรียกตัวเองว่าคอรมอคือคนรักเมย์
อ๋อ
พอเรามาคบกับเจก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าคอรมจ คนรักเมย์เจ ตอนนี้เราก็แบบ กลัวบอกตรงเราขออยู่ในคอรมอของเราก่อนแล้วกันเพราะว่าคนมาแบบ direct คุยกับเราเราไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแล้วเรากลัวไปหมดแล้วขนาดคนที่แบบเหมือนหวังดีกับเราขนาดนี้ยังกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เจว่ายังไงบ้างครับให้จัดการเลยยังไงบ้างพี่
ก็โกรธมากค่ะตอนนี้พวกเราก็ unfollow เขาแล้วก็บล็อกเขาหมดแล้วอ่ะเขาน่าจะไม่รู้ว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เมย์ที่มีโอกาสได้คุยกับเขาเนี่ยเขาเป็นผู้ชายแท้ๆใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่ ไม่รู้จักเขาอะค่ะ
เออดูเหมือนเขาข้างเกย์อะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปสนามบอลอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอไหมพี่หรือแบบเจอแบบผ่านๆความ
คุณบ้างไหมว่าแบบ
คือปฏิทินที่ส่งไปตอนนั้นที่ทำปฏิทินเมเจแล้วเมย์ก็ให้ผู้จัดการเนี่ยส่งไปให้คนที่ support เมย์แบบเนี้ยมีบางคนที่อยู่ใน IG ที่เราแบบเชียร์เขียนเราแบบถึงเราแบบ support เราเราก็ส่งไปให้คนนี้เป็นคนที่ให้ชื่อปลอมที่อยู่ปลอมแล้วปฏิทินตีกลับ แล้วเขาก็ direct คุยกับผู้จัดการเราว่าเขาขอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเอาให้คนอื่นๆดีกว่ามีคนที่อยากได้หลายคนแล้วก็สงสัยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยตัวเจเขาก็สงสัยว่าเป็นแฟนคลับแต่ไม่เคยมาดูเขาเตะบอลเลย ลงไอจีไม่เคยลงรูปตัวเองเลยไม่เคยอะไรเลยเขาก็แปลกค่ะ มันยิ่งกว่า Club Friday อีกอะก็แบบ มันซับซ้อนมากบางที
เออ มันเป็นกลุ่มแฝงอะเนาะพี่เนาะ
มันเป็นโรคจิตแบบซับซ้อนมากไม่เข้าใจ
อืม
เออ